สิบเก้าแชร์ นะ เข้า เข้ามาแล้วไม่ถามมันจะเข้ามาทำทำอะไรฮะ ฮะ บอกแล้วให้คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ก่อน นะ วันนี้เพิ่งไลฟ์เป็นรอบแรกเท่านั้นมีภารกิจหลายสิบอย่างที่ยังทำไม่เสร็จ ก็เลยต้องมา ก็เลยมาเวลานี้นะ มีภารกิจมากมายมหาศาล นะ เจ้าทั้งหลายก็เข้ามากันได้แล้วเร็วเข้าแซ่ นะ เราจะเริ่มดูดวงกันแล้ว นะเออนะ ถามว่า มีคนถามผมนะว่าทำยังไงถึงจะเสริมดวงช่วงนี้ด้านโชคลาภได้ ผมแนะนำให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านแต่คนขี้เกียจสวดกัน ทำไมขี้เกียจล่ะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะสำสำลิดผลสักทีคนชอบเป็นอย่างนี้กันนะ ทั้งที่พยายามบอกแล้วนะ ทั้งที่พยายามบอกพวกเจ้าทั้งหลายแล้วนะ ว่าไงนะชาลีติ ว่าไง เข้ามากันแล้วก็จัดเข้ามาของขวัญหวยล็อกใช่ศูนย์ศูนย์ ชอบใช่ไหมล่ะ หวยล็อกอะนะ เซ็งที่ไหนเลยอย่าไปเซ็งแซ่ ตัดสินใจเป็นเสือแล้วถอยไม่ได้เข้าใจเปล่านะชารีติ ฮะ อ๋อแทงพยักลายไปเหรอ พยักลาย เห็นไหม ก็บอกแล้วเจ้าทั้งหลาย ว่าอะไรมันก็ไม่แน่นอนถ้าเป็นเมื่อเจ้ารู้เจ้าก็เจ้ารู้เจ้าก็ต้องทำใจสิมันก็ต้องให้เขามั่ง เขาต้องการเงินรู้เปล่าฮะ มันถึงต้องล็อกเลขกันน่ะ ถ้าถ้าไม่ต้องการเงินแล้วเขาจะล็อกทำใหม่ ฮะ นะชารีติ นะ เจ้าต้องเข้าใจซิความจริงของโลก ในเมื่อเจ้ายอมเจ้าเลือกแล้วที่จะเป็นเสือร้ายนะ ลงไปแทงหวยแทงแทงลอตเตอรี่แล้วเจ้าก็ต้องยอมรับสิในผลของความสูญเสีย รู้ว่าล็อกแล้วจะไปทำอะไรเขาได้ฮะ ฮะ เออก็พูดกันไป เราไปทำอะไรได้เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดพยักร้ายศูนย์ศูนย์ไงจริงๆสวัสดีเข้ามากันแล้วนะ <laughs> สวัสดีขอบคุณมากสำหรับหัวใจส้มนะเจ้านะเออ อาจารย์ไปทำภารกิจมาสองวันนี้ไม่ค่อยว่าง เนี่ยเลยมาเวลานี้เนี่ยเดี๋ยวสักพักก็ออกมาแป๊บๆแหละ นะเจ้าทั้งหลาย เข้า